ที่นั่งเฝ้าเนี่ยคือหัวอาหารกบ พวกเองใช่ไหมเนี่ยชอบกินจนหมดเลย สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีต้อนรับเข้าสู่วิถีไทบ้าน Channel นะครับ อ่ะตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านผมนะกำลังจะขุด หลายๆคนคงอยากได้นะครับ พอดีมีพี่ในหมู่บ้านเขาอยากได้นะฮะเห็นผมโพสต์ลงเฟซเขาก็เลยแบบเอยอยากจะขอสักต้นสองต้นนะครับที่จริงเขาขอซื้อ นะแต่ผมก็จะแบ่งปันเขา เออ ได้มาสามต้นแต่ว่าจะเอาแค่สองต้นได้มาสามต้นพอดีกอนี้มันติดกันเลย ต้นก็สวยใบก็สวยนะครับ ต้นเขาเอาจากดำๆประมาณนี้ เดี๋ยวต้นนี้ผมขอเอาไว้แล้วกันนะครับไปปลูกอยู่บริเวณตรงนู้น ไปอยู่เป็นเพื่อน แล้วก็ต้นนี้ให้ แบ่งปันไป เดี๋ยวขอลงดินเลยนะครับเอาไว้หน้า บริเวณตรงนี้แล้วกัน จะขุดบริเวณไม่ใหญ่ อ่ะใส่ปุ๋ยหน่อย โอ้โห ปุ๋ยดีมาก ประมาณนี้ครับเสร็จเรียบร้อย แต่งบ้านนิดๆหน่อย นะครับพอตามกระแสตามเทรนเขาหน่อย ปลูกแต่ผัก <laughs> มา สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับการ ที่ผมเคยพาทุกคนปลูกนะครับอย่างเช่นพวกขึ้นช่าย แล้วก็ถั่วฝักยาว หลายๆคนคงจะ คุ้นเคยกับการที่ว่าถ้ารีวิวของอะไรบางอย่างไปให้ คือรีวิวสินค้าอะไรไปบางอย่างบางทีรีวิวจบก็คือจบนะครับแต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาอัปเดตนะครับว่าสิ่งที่ผมรีวิวแล้วทำการเพาะไปเนี่ยมันได้ขนาดไหนแล้วนะครับมันเกิดจริงหรือเปล่ามันผมหลอกหรือเปล่าว่าเกิดดีปลูกง่าย เดี๋ยวมาดูฮะนี่ นี่ครับ นี่คือต้น ขึ้นช่ายนะครับต้นขึ้นช่ายตอนนี้ก็กำลังเหมาะกับการแยกต้นกล้านะครับแต่ตอนนี้ผมอ่ายังไม่มีเวลานะครับเดี๋ยวจะทำการแยกนะครับแล้วก็รอให้ฝนมันหยุดก่อนนะครับช่วงนี้ฝนตกหนักมากนะครับดูครับดูตรงนั้นก็น้ำก็ขัง คือปลูกตรงไหนก็ยากอ่ะ ก็เลยเอาไว้ในแบบนี้ก่อนนะครับตรงนี้คือมันจะไม่โดนแดดโดนฝนนะครับเพราะมันอยู่ใต้โรงเรือนพลาสติกแบบนี้นะครับคลุมอยู่ อันนี้คือจะเป็น ขึ้นช่ายอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า เอ่อกี่อาทิตย์แล้ว นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ไม่ได้เช็คมาก่อนก่อนที่ทำคลิปให้ทุกคนได้ดู แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นถั่วฝักยาวนะครับเป็นถั่วพันธุ์ลำน้ำพองสองนะครับของทางสอนแดงเขา ก็บริเวณปลูกอยู่ข้างหลังสวนนะเด็กๆมาไม่ต้องไปกินหัวอาหารเลยมามานี่เร็ว ชอบกินหัวอาหารมานี่เลย แหม ที่นั่งเฝ้าเนี่ยคือหัวอาหารกบ พวกเองใช่ไหมเนี่ยชอบกินจนหมดเลย ซื้อแป๊บแป๊บก็หมด อ้าว ชาบู ไม่น่าล่ะอืมขาด อะไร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  ไม่ต้องเลย ไป เดี๋ยวไปดูหลังสวนกันหลังบ้านผมเด็ ข้างหลังเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรบ่อกบนะฮะ แล้วก็ บริเวณที่ปลูกนี่อยู่ตรงนี้ ก็ตอนนี้ตามที่เห็นนะครับถั่วมันก็ ขึ้นนะครับขึ้นอย่างที่ภาพเห็นเลยนะครับแล้วก็ หลายๆคนคงทราบว่าช่วงที่ไม่ใช่สิพื้นที่ของผมอ่ะผมพูดถึงพื้นที่ของผมแล้วกันนะครับฝนตก ติดต่อกันเป็นอาทิตย์แล้วนะครับแล้วก็ทำให้ในเรื่องของการ การงอกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ มันก็จะทำให้พวกเมล็ดเน่านะครับมันจะไม่ค่อยงอกนะครับอันนี้ก็ตามที่เห็นนะฮะเขียวๆนี่ก็คือแบบต้นถั่วทั้งนั้นนะครับ ดูน้ำที่มันขังนะครับตกหนักทุกวันนะครับแล้วก็ดูพยากรณ์อากาศเห็นว่าพรุ่งคืนนี้จะมาอีก ไม่รู้จะปลูกอะไรได้นะครับคือต้องรอให้มันแห้งก่อนนะฮะแต่ดีหน่อยคือที่ถั่วฝักยาวมันเกิดนะครับมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับ ตอนนี้ก็น้องกบของผมนะครับเดี๋ยวไปพาไปดูน้องกบหน่อย จ้าเอ๋เด็กๆ อ่ะ นะ มาดู เดี๋ยวเขาก็มานะครับแต่ผมรอ เดี๋ยวจะมีสักตัวสองตัวโดด เหมือนแบบโดดไปฮะเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเหมือนเรามีอะไรล่อเขาจะโดดงับ นะนะมาแล้ว เอ้ยโอ้โหเร็วมาก <laughs> ตกใจ แล้วก็ดูบริเวณตรงนี้นะครับ คือเตรียมแปลงไว้ตั้งนานแล้วนะครับแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับมันแฉะมากๆนะมันแฉะมากๆเฮ้ย สุดยอดฝนครับฝนแบบอะไรจะขนาดนั้น มันเต็มไปด้วยต้นหญ้าสีเขียวๆอันนั้นต้นไผ่ หาเก็บฝรั่งก็ได้ นี่ อันนี้ฝรั่งอะไรเอ้าทำไมมันแตกอย่างนี้ล่ะ โอ้มันเน่าแล้วนี่ ใช่หรือเปล่า อืมหวาน อืม ทรงดี อ่ะ ทรงเหมือนน้ำเต้าอ่ะ อันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่า ฝรั่ง ไร้เม็ด อีกผลผลิตหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนให้ลองปลูกดูนะครับ มันอร่อยมากๆ อืม แหว่งเลย <laughs> อ่ะพอดีตอนที่ผมปลูกถั่วนะครับตอนปลูกนั้นเนี่ยคือแปลงมันมันก็คือเมล็ดเนี่ยมันเหลือนะครับมันเลยทำให้ผมต้องนำมาปลูกลง เป็น กระถางแบบนี้ลงไว้นะครับซึ่งตอนนี้มันอยู่ในร่มนะครับโดนแดดในช่วงแค่บ่ายๆนะครับคือมันเป็นรุ่นเดียวกันนะครับจะสังเกตว่าเนี่ยดูดิ มันจะต้นสูงสูงใบมันจะไม่ใหญ่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ค่อยได้สังเคราะห์แสงอะไรนะครับผมก็เลยเดี๋ยวจะเอาไอ้ต้นที่อยู่ในกระถางอยู่ในตรงเนี้ยนะครับไปลง ตรงแปลงจริงเลยนะครับ นี่ครับต้นที่ไม่ค่อยได้รับแดดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แคระแกรนนะครับเดี๋ยวต่อไปก็คงจะได้รับแดดนะครับเดี๋ยวคงจะโต เต็มที่นะครับ นั่น นั่นนั่นเดินสำรวจเลยแล้วนะคุณแม่ นั่นนั่นนั่นยุบยุบเห็นไหม ดู <laughs> ขนาดน้องหมาเหยียบเราดินมันแบบอือหือจะจมอ่ะ ทุกคนดูต้นนี้นะฮะนี่ผมปลูกลงไปใหม่นะครับนี่ ดูใบออกจะประมาณแบบเขียวเข้มๆนะครับไม่ค่อยโตนะครับแต่ดูต้นเดียวกันที่ มีแดดที่สามารถสังเคราะห์แสงนะฮะมันก็จะทำให้โตกว่านะครับ พอดีที่ผมปลูกตรงนี้ที่จริงบริเวณแถวๆนี้มันเกิดนะฮะนี่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าโดนอะไรกินนะครับ นี่คืออุปสรรคในการเพาะปลูกนะฮะเกิดขึ้นมาแล้วจะไม่รู้ว่าโดนแมลงหรือจะโดนอะไรนะครับมากินยอดกินต้นนะครับแล้วก็ ผึ้งงอกด้วยนะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับแต่ดินเนี่ยแข็งมากนะฮะ ถ้าเกิดช่วงที่มันทิ้งฝนนะฮะก็คือฝนมันทิ้งช่วงอ่า มันจะดินแข็งมากๆนะครับต้องมีการพรวนดินให้ก่อนที่ดินจะแข็งนะฮะ แล้วก็บางเม็ดก็ ผึ้งงอกนะครับ ประมาณนี้ นะฮะบางต้นก็ดูครับนี่คือเขางอกนะฮะ แต่เขาโดนพวกอ่าความชื้นเยอะเกินไปนะครับทำให้รากเน่าโคนเน่านะครับพวกนี้นะครับแต่มีต้นใหม่เกิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว ขุดให้เขาอ่าโอเค อุ้ย น่าจะไม่ได้อะต้นนี้ น่าจะเน่าแหละแต่ลองดูเกือบๆได้ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการอัปเดตการเพาะปลูกในช่วงนี้นะครับช่วงที่ ไม่ใช่ปลายฝนแน่นอนนะฮะเห็นฝนจะมาอีกเยอะนะครับ และฝนมาหนักด้วยหลายวันด้วยก็คงจะต้อง ดูสถานการณ์ก่อนนะฮะหลายคนบอกว่าผมไม่ค่อยอัปเดตคลิปเกี่ยวกับการปลูกอะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยผมไม่มีโรงเรือนนะครับ ต้องปลูกตามสภาพอากาศแบบถ้าเกิดฝนตกหนัก ผลผลิตผมจะเสียหายทันทีนะครับก็ ปลูกแบบคอมคองนะครับแต่นี่คือ ถั่วฝักยาวเนี่ยเขาสามารถยกร่องนะครับเป็นแบบนี้ให้ได้แล้วก็เขาทนนะครับเจอแดด อ่าเจอฝนถล่มเป็นอาทิตย์ เมล็ดก็ยังงอกนะฮะเมล็ดเขาดี นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดติดตามชมนะครับคลิปการปลูกผักต่างๆเลยนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับพี่ๆหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจตลอดใน YouTube นะครับตอบบ้างไม่ตอบบ้างต้องกราบขออภัยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้วันพฤหัสเดี๋ยวทุกคนอาจจะดูคลิปนี้อยู่วันศุกร์นะครับเพราะผมถ่ายวันพฤหัสโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เฮ้ยเด็กๆ ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นเมื่อกี้ อยู่ตรงที่ปลูก <laughs> ไปอยู่เป็นเพื่อนตรงนั้นเลยพวกนี้ นอนรออยู่นี่